ทางที่มาพาเข้ามาชมนะครับขั้นตอนการทำบาตรก็จะมีทั้งหมด9ขั้นตอนนะครับ จากที่พาไปชมมาแล้วก็
วัดค่ะขั้นตอนแรก วัดขนาด
เรามาเริ่มจากขั้นตอนแรกครับขั้นตอนแรกนี่คือ ตีเหล็ก
วัดขนาด
วัดเหล็กวัดขนาดเหล็กนะครับในการทำบาตรอันนี้นะครับ ก็จะดูก็จะวัดขนาดเหล็กแล้วก็จะตัดเหล็กนะครับ
อันนี้บาทประมาณกี่นิ้วคะลุง
9 นิ้ว
9 นิ้ว
9 นิ้วนะครับ ครับ
อันนี้ฝาน้ำมันมันกลมมาลูก
ครับ
เรามากะเอาก่อน
อืม
แล้วเราก็จะเนี่ยตัดตรงนี้
อืม
ตัดนี่
นี่คือเลยจาก
คือ
ขั้นตอนการตีขอบมาแล้วนะครับ
เหล็กเอาจากเหล็กอะไรก็ได้ใช่ไหม
แล้วแต่ท่านครับตั้งแต่พระก็สั่งมา
อ๋อ
อ๋อ
ว่าจะเอา
นี่ท่านเอานี่ท่านเป็นคนให้มา
อ๋อว่าเขาจะเอาตัวนี้ใช่ไหมคะ
เขาจะเอาแผ่นนี้
แผ่นนี้ แล้วคุณภาพมันเหมือนกันไหมลุง
ต่างกันครับคุณภาพเหมือนกันแต่มันต่างกันที่
ลักษณะ เหมือนกันหนาบาง
มันต่างกันที่ท่าน บาทใบเนี้ย มันเป็นฝาน้ำมันบาทใบนี้มันเป็นเหล็ก
อืม อืม
บาทใบนี้มันเป็นฝากระโปรงรถ
อืมทำได้ด้วยเหรอ
เป็นเหล็กเหมือนกันไง
เป็นเหล็ก
เหล็กใช้ได้หมดทำได้หมดทำบาตรต้องทำมาจากเหล็ก
แล้วมันแข็งแรงเหมือนกันไหมเหมือนกัน
เหมือนกัน
บางเหลือแค่บางกับหนาแค่นั้น
อยู่ที่คุณภาพ
ครับ
อ๋อ
อันนี้ก็เป็นเหล็ก
หนักครับ ไป